สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แดดดีดีค่ะ ไปเข้าป่านำกันค่ะมื้อนี้พี่น้อง บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อ พอดีช่วงนี้เป็นช่วง Thanksgiving เด้อค่ะพี่น้อง จูลี่ยุ่งๆ อยู่เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปค่ะ มื้อนี้ว่างก็เลยฟ้าวพาพี่น้องเข้าป่าเด้อค่ะ <laughs> ย้านหาเทื่อมีคนสงสัยซั่นดอกค่ะ เห็นจูลี่หายไปบ่ลงคลิปหลายมื้อ <laughs> ย้านสงสัยว่าแม่นจูลี่กินเห็ดเบื่อ กินเห็ดเบื่อตายแล้วบ่ คือบ่เห็นลงคลิป ย้านพี่น้องสงสัยเนาะค่ะเนาะ <laughs> บ่แม่นเด้อค่ะ บ่แม่น จูลี่ยุ่งๆ อยู่ค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาเลาะอีกคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ไปค่ะ เดี๋ยว อันนี้ฮอยเห็ดนางรมค่ะ เห็ดนางฟ้านางรมมีแนวกินแล้ว นี่พี่น้อง ฮอยแนวกินแล้วค่ะ นี่ เห็ดนางฟ้า เห็ดนางรมเพิ่นเอิ้นกันนะคะ เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ช่วงนี้ก็ฝนก็หลายหลายเด้อค่ะพี่น้อง ฝนก็ตก จูลี่ก็ออกบ้านบ่ได้นำ แล้วก็ยุ่งนำค่ะ ยุ่งช่วง Thanksgiving เนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปลงปานใด เห็ดอิหยังบุค่ะ นึกว่าแม่นเห็ดอันมันปู เบิ่งคักๆ แล้วบ่แม่นค่ะ จูลี่ค้อนตามาค่ะ ถ้าเทื่อโชคค่ะพี่น้อง แต่บ่คิดว่าสิโชคสิหมานดอกค่ะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศก็หนาวเย็นแล้ว คิดว่าบ่แม่นนั่นยามเห็ดมันปูแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค้อนตามานำซื่อๆ ดอกค่ะ <laughs> ป๊าดทิโธ เบิ่งเห็ด เบิ่งเห็ดดอกนี่ค่ะพี่น้อง เทียบกับมือจูลี่เบิ่งค่ะ พู้นน่ะ ใหญ่หลาย เพิ่นเอิ้นเห็ดอิหยังพี่น้อง เห็ดหลินจือ เห็ดเกือกม้า หรือเห็ดอิหยัง พู้นน่ะ ใหญ่หลายค่ะ สะออนคัก ไปสิเลาะไปทางพุ้นล่ะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง จักสิพ้อหยังบ่บุค่ะ ว่าไปแล้วก็บ่ทันได้พ้อ บ่ทันได้เห็นหยังดอกเนาะค่ะ นี่ก็สิเป็นเห็ดเบื่อละเบิ่งทรงพี่น้อง ป่าก็ชื้นๆ ค่ะพี่น้อง ฝนก็ตกเป็นอาทิตย์เลยเนาะค่ะ ก็เลยชื้นแหน่จักหน่อยอยู่ คันแม่นว่ามีเห็ดก็สิเน่าถิ่มเบิดแล้วล่ะ เบิ่งทรงอะ เอ้า เห็นแคนดี้แคป นึกว่าแม่นเห็ดมันปูค่ะพี่น้อง นั่นเด้อนะ ดอกหนึ่งพี่น้อง นั่น บ่แม่นเห็ดมันปูเด้อค่ะ แคนดี้แคปค่ะ นี่ก็อีกดอกหนึ่งค่ะ นั่น แคนดี้แคปเด้อค่ะ เลยมานำกันนี่ก็อีก เห็ดกินบ่ได้นี่หลายเทิงค่ะพี่น้อง แต่ว่าเห็ดมันปูนี่บ่ทันได้เห็นดอกค่ะ อันนี้ก็จักแม่นเห็ดอิหยังบุนี่ สีเทาๆ ค่ะ สองดอกอยู่นำกัน สรุปแล้วก็บ่ทันได้เห็นดอกค่ะพี่น้อง บ่ทันได้มีดอกค่ะ คิดว่าน่าสิวายเบิดแล้วล่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เห็ดมันปูจูลี่ก็ได้ค่ะ เลาะเบิ่งสักพักแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คือสิเบิดยามเขาแล้วค่ะ คิดว่าพี่น้อง คือสิบ่มีอีกดอก จั่งว่าแล้วเนาะ มันก็สิบ่ขึ้นย่างปีดอก <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ พ้อเห็ดอันรัสโซล่าอีกแล้วค่ะ แต่ว่าเฒ่าแล้ว หรือว่าเห็ดก้นครก หรือว่าเห็ดดินที่เพิ่นเอิ้นกันนะพี่น้อง ดอกใหญ่ใหญ่ อาดลาดอยู่ นี่ พุ้นน่ะ งามอยู่ค่ะ ดอกใหญ่เทิง คักขนาด พ้อดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง <laughs> เห็ดวายแล้วเนาะค่ะเนาะ เห็ดวายแล้ว เอา ส่ำนี้ล่ะสนะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ค่ะ คือสิบ่มีหยังหลาย มาส่งข่าวพี่น้องให้พี่น้องได้เซาคิดฮอดแหน่ <laughs> จักมีคนคิดฮอดบ่บุพี่น้อง <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ พอได้หายสงสัย เออ คืออยู่บัดนี้ มาส่งข่าวพี่น้องพอได้หายสงสัยกันซื่อๆ ดอกค่ะ บ่ได้หายไปไสเนาะค่ะเนาะ ยุ่งอยู่ค่ะช่วงนี้ <laughs> เดี๋ยวถ้าคันว่างแล้วเดี๋ยวสิฟ้าวเฮ็ดคลิปลงให้เบิ่งดอกเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ซั่นกะคลิปนี้กะสิเอาไว้เท่านี้ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ่เห็นบ่มีค่ะพี่น้อง จูลี่ก็สิลุยป่าออกแล้วล่ะค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่ค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย